เฮ้ย ทำไมเปิดมาแล้วบรรยากาศมันหนักหน่วงวะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเพลง เพลงแม่งตืดด้วย <laughs> นี่มัน Heavy Rock Metal อะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน I'm on Observation Duty ภาค เจ็ด นะครับนะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมากันจนถึงภาค เจ็ด จริงๆ จากครั้งนั้นที่เคยเล่นนะครับ เกมภาคแรกอะแบบ โอ้ยเกมอะไรอะจับหา Anomaly หรอ เออ น่าสนุกดีว่ะ แล้วกูก็เล่นมา หนึ่ง มา สอง มา สาม มา สี่ มา ห้า มา หก จนมาถึง เจ็ด ได้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่กับเรายาวนานขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าภาคนี้ไม่รู้ setting เป็นยังไง แต่ก็หวังว่าจะน่าสนุก เจอกันครับ I'm on เจ็ด ลุย นี่คือด่านสปานะครับ สาขาสแกนดิเนเวียของเราได้รับการติดต่อจากทีมรื้อถอนที่ถูกส่งไปรื้ออาคารสปาเก่าแห่งนี้ แต่ว่าชื่อของสถานที่แห่งนี้ถูกเซ็นเซอร์เอาไว้ ที่น่าสนใจก็คือดูเหมือนว่าจะมีใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่าง คอยดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ทำให้มันไม่ทรุดโทรมลง ตำรวจท้องที่สงสัยว่าจะมีการบุกรุกอาคาร แต่ต่อมาได้รายงานว่าถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ทำให้ต้องมีการถอนตัวออกจากพื้นที่ สาขาของเรามีความเห็นตรงกันว่าเหตุการณ์นี้มีความผิดปกติและสิ่งนั้นน่าจะเกี่ยวพันกับ Anomaly ก่อนจะไปลุยกันฝากกดไลค์กดติดตามให้คนละทีจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม เกมการเล่นก็แค่แจ้งเตือนถึงพนักงาน Anomaly ถูกตรวจพบในพื้นที่แถบนี้ จับตาดูอย่างใกล้ชิดผ่านภาพของกล้องวงจรปิด หา Anomaly ให้เจอ แล้วก็สังเกตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็แจ้งมันเปลี่ยนกล้องจำได้ว่าน่าจะเป็น เอ ดี แล้ววิธีการ report คือการชี้ค้างเอาไว้ใช่ไหมเป็นแบบนี้ โอเค มี Dead Body นะครับ เป็นศพคนตาย ประตู Anomaly ของเพิ่ม Anomaly ภาพ ผู้บุกรุก ของหาย ของ Manipulation มีการเปลี่ยนแปลงของขยับ ของถูกแทนที่ โอเคครับ ประมาณนี้โอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่า ยู ไอ มันดูเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นนะ ระบบมันดูตอบสนองดูลื่นไหลขึ้นนะผมไม่รู้ว่าต่างจากภาคที่แล้วมากแค่ไหนอะนั่งจำภาพไป แล้วอยู่ที่ว่าผมจะรู้ได้ยังไงอะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไง นั่นดิ ผมเคลื่อนที่มาช้าไปปะเราอยู่ที่ซาวน่านะครับ ชื่อโซน อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสองโซนซาวน่า อันนี้คือล็อบบี้จำก่อน ล็อบบี้ ห้องแต่งตัว dressing room main pool สระหลัก cold pool สระเย็น water slide เป็นสไลเดอร์ ห้องซาวน่า มีเท่านี้ครับ มีทั้งหมดหกห้องใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลับไปหนึ่งใหม่ รอบนี้คงจำไม่ได้ว่าอะไรเพิ่มอะไรลดนะครับ คงดูแค่ว่าอะไรที่มันดูผิดแปลกไป จากที่ควรจะเป็น <laughs> กูว่าแล้ว เหมือนจะมี anomaly เกิดขึ้นมากมายในพื้นที่ เฮ้ย กูยังจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอเคครับ กรุณาแจ้งโดยทันที แล้วอะไรมันเพิ่มมันลดแล้ว ยังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่ถึงตีหนึ่งเลยจะแตกแล้วเออ อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ปิด อันนี้ปิด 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 อันนี้ต้องเป็น object น่าจะเป็น manipulation ป่ะ มันไม่ได้ move อ่ะ โอ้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 เป็นตาเหรอ อ๋อ มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ไม่ใช่การเคลื่อนย้ายใช่ไหม manipulation มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอะเปลี่ยนสภาพปะใต้น้ำนี่มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น extra object สิ แล้วผมลองแจ้งมั่วๆซั่วๆก่อนละกัน มีคนถอดชุดว่ายน้ำเซ็กซี่อยู่ตรงนี้ด้วย ใช่เหรอ อ๋ออันเมื่อกี้ใช่เหรอ อ๋อ ของตรงนี้ก็มองตั้งนาน โอ้ถึงตีหนึ่งแล้วครับ เฮ้ย บางทีผมอาจจะรอดก็ได้นะ งั้นแสดงว่าถึงเราแจ้งผิดก็ไม่ใช่ส่งผลอะไรนะครับนะ สามารถแจ้งแจ้งไปก่อนได้ บรรยากาศสงบเสงี่ยมนะครับ มันคือ I'm on จริงๆเว้ยตกใจ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยภาพมันสวยขึ้นเยอะแล้วเนี่ย น้ำถูกยกขึ้นไป งั้นเจ้านี่ต้องกลายเป็น Object Manipulation ป่ะ มีการเปลี่ยนสภาพ มีการเปลี่ยนแปลง โอ้ เข้าใจละ เฮ้ย โอเค เฮ้ยภาพมันเนียนตาขึ้นเยอะนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาใช้ engine อะไรเขาเปลี่ยน engine หรือเปล่า แต่ว่าดูแสงดูเงาทุกอย่างมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ของแม่งเพิ่มมาแล้วกูก็แม่ง เอ๊ะอันนี้ต้นไม้หายไปอันนึง อันนี้จำได้ครับเป็นว้ายตก แม่ง <laughs> เราซ่อมไปได้แค่สี่ anomaly เราพลาดสาม anomaly นะครับ ของหายไปในล็อบบี้ แล้วก็ของมีการสลับเหรอครับ replacement คือแทนที่เออแทนที่ภาษาไทยนะครับ ในสระเย็นของขยับในสระหลัก อ๋อเหรอ เฮ้ย มันทำจ้ำตอนตายตกใจขึ้นเยอะเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับจำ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 มีสี่มีสี่ตรงนี้ โอ้เหมือนจะเกิดเป็น abyss นะครับตรงนี้ เฮ้ย ไม่แย่ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้มี dead body นะครับอยู่ตรงนี้ มีมีศพศพคนงอกขึ้นมาตรงนี้น่าจะใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น dead body อ่า เข้าตีหนึ่ง โอเค ขอแค่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เจออะไรก็แจ้ง ภาพเริ่มเริ่มจำติดตานะครับนะ เริ่มแยกออกว่าอะไรเป็นอะไร โอเค กล้องไม่ได้หายไป เอ๊ะ ทีแรกมันมีกล้องเหรอ มันมีเหรอ ผมมองแต่รองเท้าแตะมาตลอดเลยอะ ไม่ใช่ งั้นเอ่อ object replacement โอ้ยแม่งปั้นน้ำเป็นตัว เร็ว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 แม่งเอากล้องมาหลอกลวงกูแล้วก็ปั้นน้ำเป็นตัว object manipulation กล้องมันมีอยู่แล้วป่ะ หรือไม่มีทำไมผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย งั้นห้องเอาเอาแม่งขยื่นหนีกูไปละ เอ่อฮะ อันนี้ต้องเป็น object movement ใช่ไหมอ๋อ ถ้าเกิดเราจ้องดีๆ มันก็จะขยับให้เราเห็น อ่า โอเค ต้องหมั่นดูดีๆ โอ้เหมือนจะเป็นรอยเท้าเป็นจ้ำๆอยู่ตรงนี้ โอ้แล้วเวลาชี้มันจะมีงอกขึ้นมาเป็นรายการฟุตปรินท์ด้วย เป็นของนอกเหนือกว่าที่เป็นที่ใช้ที่เคย อุ๊ย จางๆ แค่นั้นก็นับเป็น anomaly โอและแม่งใครจะไปทะลึทะลึ่งกด hard กูบอกเลยร้องนะครับร้อง โอ้เปิดมาเจอนี่ครับ มีบางอย่างเลยว้ายเฮ้ย ตกใจ อะไรอ่ะ ให้เล่นอะไรอ่ะอ๋อต้องคลิกขวาแทน เป็นหัวที่ถูกตัดออกเฮ้ยเกมการเล่นมันเป็นแบบคลิกซ้ายไม่ได้ต้องลองใช้คลิกขวาดูด้วย โอ้ แม่งตกใจเลยกูเออคำเตือนมาละพลาดตรงไหนอ่ะฮะวัดโอ้โอ้ มนุษย์กบ intruder เหรอ intruder เฮ้ยยืนขึ้นมาแบบนั้นระวังโจ้เพียวนะเหมือนมนุษย์หอยทากครับหลังโก่งๆแล้วก็ตาลอยๆอ๋อ intruder ตัวแรก เรียบร้อยเลยกูแต่ก็น่าจะต่อชิดมาได้อีกนิดนึงแล้วครับหนึ่งสองว้ายตกใจ อุ๊ย ผีจ๋าวเหรอแป๊บนึงนะอยากรู้ <laughs> ว่าถ้าเกิดแสงสูงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเห็นชัดไหม เฮ้ยพอสว่างแล้วเห็นหน้าเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นแบบผมบลอนด์หน้าตาสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยทำไมแขนงอกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ปกคลิปแล้วครับอาชีพปลดล็อกเลยอะ I can fix her เราเจอกับ The Siren ครับ เว้ยตกใจอันนี้คืออะไรอะลมเหรอเป็น abnormal wind เหรอครับก็คือลมที่ผิดปกติเหรอมันอ่านว่า abnormal หรือ abnormal นะครับผมก็ไม่แน่ใจที่เมนพูอืมเหมือนปล่อยของเลยครับภาคนี้ ดูมีตัวเลือกใหม่ๆขึ้นมามากและสไลเดอร์ชวนเสียวเนี่ยผ่านมาหลายรอบแล้วไม่มีอะไรสักที โอ้ ห้องซาวน่าครับค่อยเจอสักทีอันนี้น่าจะต้องเป็น steam ใช่ไหมครับเป็นไอน้ำในห้องซาวน่า ค่อยเห็นชัดหน่อย โอ้โหแล้วแม่ง <laughs> มีบางสิ่ง <laughs> อยู่ในห้องซาวน่าและไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็น trigger พี่ขึ้นมาจะลุกขึ้นมาเกาสะดือหรือเปล่าใช่พี่เกาสะดือป่ะผมไม่น่าใช่นะพี่เขาจะตัวหัวกลมๆกว่านี้ Intruder เอ๊ะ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 อย่านะอย่านะ YouTube ไม่ชอบนะอย่าอ๋อ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวพี่เขาขึ้นไปแซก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 ขึ้นมาเราจะน่ารักเอาไม่น่าดี เสียงนี่คือเสียงอะไร เสียงน้ำกำลังลดป่ะน้ำกำลังลดครับ Object Manipulation ป่ะ อ๋อ เฮ้ย Anomaly มันก็ทำมาดูดีขึ้นนะมันดูมีการค่อยๆ fading กันไปอ่ะโดยการ transition เปลี่ยนไปเป็นสภาพอื่นอ่ะ ก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะ อืมตีสองแล้วครับทุกคน เรียบร้อยเลยครับ แล้วยังไงต่อทีนี้ เฮ้หรือว่าห้องนี้มันจะมีอะไรนะ แต่ก็ไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่นะครับนะ ห้องนี้สว่าง ห้องนี้ก็โอเค โอ้ อันนี้คือ rift ป่ะรอยแยกป่ะ ที่ล็อบบี้ป่ะ ใช่ไหม นับเป็นรอยแยกป่ะ อ่า โอเค ถูกครับเข้าใจแล้วครับรอยแยกมิติเฮ้ยรอบนี้แววเริ่มมาว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงเหมือนหัวใจเต้น ไม่แน่ใจ camera malfunction ป่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนหัวใจเต้นอะดึกดึกดึก ไม่มั้ง ทำไมต้นนี้มันใหญ่วะ มันมันมันโตเหรอหรือมันโดนสลับที่ อ๋อของเดิมมันอันแค่นี้กูก็นึกว่าทำไมอันนี้มันใหญ่ขึ้นเหอะมันอยู่ของมันอย่างเดิมอันนั้นมันใหญ่ขึ้นตามเอาเรียบร้อย โอ้แม่งสายตาแม่งถ้าไปยุ่งเลยกับต้นไม้แล้วคือลำบากกันนะเพราะว่ามันมันแยกไม่ออกเลยตรงต้นไม้อะ เฮ้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ต้นไม้แล้วตรงนี้ต้นไม้แม่งเยอะมากเลยผมไม่เคยสังเกตว่าต้นไม้มันจะเยอะขนาดนี้อ่ะ เอ๊ะทำไมสีมันสลับอ่ะมันต้องเป็นขาวแล้วก็ดำไม่ใช่หรอ ป่ะหรือว่าอันอื่นต้องดำแล้วให้ขาว อ๋อแค่นี้ก็เอาเหรอโอ้โหแค่นี้ก็เอา มีไอ้นี่แม่งอยู่ตรงนี้มาละ โอเค ตีสามครึ่งแล้วทุกคนตีสามครึ่งแล้วตีสามครึ่งแล้ว โอ้โหเกมนี้ ไม่น่าเชื่อว่าภาคนี้มามันจะเร้าใจมากแต่สไลเดอร์ไม่มีอะไรจริงเหรอ ผมเสียวสไลเดอร์นี้มากเลยนะ ไม่คิดจะมีไม่คิดจะมาไม่มีไม่คิดจะหาอะไรเลยเหรอ เป็นเกมให้เล่นและกดดันแล้วแม่งมีตั้งหกด่าน หกด่านเลยนะเว้ยตกใจ อะไร มนุษย์ไส้เดือนเหรอแต่กูก็อยากเห็นไง ว่ามันอ๋อมันจะลงรูนั้นไป โอ้มนุษย์ไส้เดือนอันนี้เป็นอะไรอ่ะต้องนับว่าเป็นอะไร intruder ป่ะ intruder มนุษย์ไส้เดือนเหรอ แม่งแย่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 ว่า อ้าวอ้าว จ้องคอนเทนต์นานเกินยากจัด อ่ะ ตานี้เราคงต้องค่อยๆเล่นกันไปช้าๆแล้วผมพลาดเองเมื่อกี้ผมอยากเห็นไงว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมีจังหวะแห่ไหมอ่ะอยากรู้ถ้าเกิดมันเลื้อยไปสุดแล้วจะเป็นยังไงอ่ะผมพลาดเองเมื่อกี้ผมพลาดเองโอเคพี่จะพยายามไม่ไม่กระหายคอนเทนต์ละเจอคือเจอ report คือ report โอ้โอ อันนี้คือนับว่าอะไรอ่ะนับว่าเป็นแสงป่ะ แสงจาก water slide ป่ะเป็นแสงโผล่มาจากรูใช่ป่ะ ใช่ โอเค รูใต้น้ำ รูที่หนอนพยายามจะมุดเข้าไป โอ้ intruder ใช่ไหมครับเหมือนพนักงานต้อนรับที่ล็อบบี้เลยอ่ะเฮ้ยภาพทำปกแล้วว่ะมามามา report ทำไมมันมันมันง้างช้าจังวะเฮ้ยง้างช้าแบบพี่ชาย intruder how many ghost ghost อะไรอ่ะมันตอบหนึ่งหมายถึงมันมีกี่ตัวเงี้ยเหรอ เอ้า อ้าว เยี่ยม รองเท้าซาวน่ากลับฝั่ง อ่า movement คือเป็นของชิ้นเดิมแต่มีการสลับตำแหน่งและย้ายที่ โอเค ดินสอเปลี่ยนตำแหน่งเหรอ เออ มันควรจะอยู่ทางขวาป่ะ ไม่ใช่อยู่ทางซ้ายอ่ะ เฮ้ย ใช่ว่ะ เฮ้ย แก้ได้เรื่อยๆเลยว่ะ ค่อยใจชื้นหน่อยนะครับนะ เป็นหนึ่งเดียวกับเกมละ จะสองชั่วโมงแล้วไง ไม่เป็นก็ต้องเป็น <laughs> ตีสี่ เวลาดี เขาบอกว่าช่วงตีสามตีสี่นี่ผีจะดุ รอดูซิว่าจะเจอไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า sequence แปลกๆนิดหน่อย Dressing Room main pool หายไปไหนอ่ะอ้าวเชฟเรียบร้อยเลย camera malfunction main pool โอเค จังหวะนี้แม่ง stack ข้างในนั้นก็สามตัวแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ โอเค ดูปกติดีอยู่ ใช้ได้ แล้วมันจะไปมีอะไรตรงไหนวะเนี่ย น้ำกำลังลด มาแจกแต้ม มาแจกแต้มดี ต้องรีบจัดการแล้วครับ โอเค อืม เอ๊ะ มันมีข้อใหม่ขึ้นมาครับ Room Manipulation ห้องมีการเปลี่ยนแปลงเหรอครับ อ๋อ ห้องมันลึกขึ้น โอ้ มันลึกไปนู่นเลย โอ้ ผมไม่ได้อ่านบรรทัดล่างสุด โอ้ มันต้องอ่านทุกครั้งที่คลิกซ้ายนะว่ามันมันอะไรขึ้นด้วย อุ้ย เกือบตายและเกือบตาย โอเค นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียว แค่ด่านแรกก็น่ากลัวก็ยากแล้วอะ เกิดอะไรสักอย่างหน่อย เกิดอะไรสักอย่างหน่อยให้กูเห็น เพราะหมายความว่าสิ่งที่เกิดอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็น เอ้ย เฮ้ย ของหายไปในซาวน่า ของเปลี่ยนแปลงไปในล็อบบี้ ของถูกแทนที่ในสระเย็น เฮ้ย แต่มัน มันแก้หมดแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมมันมันติด speed อะคือไม่น่าเชื่อ ทำไมในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้าย anomaly มันเกิดยัดๆเลยเหรอ คือแต่ก่อนอะผมจะพูดว่า สามสิบ นาทีสุดท้ายอะเพลงเร่งเร้าแต่ anomaly ไม่ได้เกิดขึ้นเร็ว อันนี้คือแบบอะไรอะครับโอ้ผมแก้ติดๆกันนะสามอัน ตึกตึกตึกอะถ้ามันถึงเกิดอีกสามอันขึ้นมาเร็วมากเลยอะแล้วคือแบบพูดไปจะเหมือนโกหก ผมเล่นมาจะสองชั่วโมงนะครับทุกคน นี่คือแบบยังเล่นไม่ผ่านเลยอะผมต้องมาช่วยกันหาแล้วครับ ผมต้องการความช่วยเหลือจากทุกๆคน ในการมาช่วยกันจัดการ I'm on เจ็ดนะครับนะ วิของจริงว่ะ แม่งแล้วมีตั้งหกด่านด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลยอะ สบประมาทไว้ว่าภาคหกง่ายภาคเจ็ดโหมดธรรมดายังยากสักร้องระงมเลยครับนะ อย่างที่บอกครับรอบหน้ามาเจอกันผมเปิดไลฟ์ดีกว่าแล้วเข้ามาช่วยกันขออภัยเกิดใครอยากดูแบบวิดีโอแล้วผมไม่สามารถนำเสนอได้ให้คลิปนี้เป็นเหมือนกับหลักฐานแล้วกันว่าผมพยายามละสองชั่วโมงไม่ผ่านไม่ผ่านจริงๆครับคือพยายามเล่นแล้วอะและคิดว่าต่อไปมันน่าจะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเอาเป็นว่าเกิดใครอยากช่วยกันอยากรู้มันยากแค่ไหน ไว้ตอนผมไลฟ์มาช่วยกันดูนะครับนะมาช่วยกันมองมาช่วยกันสอดส่องคุณลองแบบตั้งสมาธิลองปิดแชททิ้งแล้วนั่งดูกับผมก็ได้ว่า มันน่าจะพลาดตรงไหนเพราะว่า object มันซ่อนเนียนมากมันไม่ใช่แค่การขยับมันคือการแทนที่มันคือการ manipulate มันคือการเปลี่ยนแปลงและมันไม่ใช่แบบการเลือกกับภาคเก่าแค่จิ้มแล้วเหมาทั้งด่านว่าของขยับจิ้มมั่วๆต้องจิ้มให้ถูกที่และของจิ้มถูกที่คุณก็ต้องจิ้มให้ถูกอย่างบางทีอาจจะมี option ใหม่ว่าห้องขยายเออ option ใหม่น้ำกำลังลด option ใหม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอะไรพวกนี้ครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายๆอย่างเป็นภาคที่ mechanic เพิ่มเติมขึ้นมากและภาพก็สวยขึ้นเยอะ ผมว่า คงต้องการความช่วยเหลือจากหลายๆคนนะครับเข้ามาช่วยกัน I'm on เจ็ดนะครับดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันฝากกดไลค์คนละทีอยากคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างครับรอลงไปอ่านขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กันขอบคุณที่รับชมจนจบมากๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีเจอกันครับ